วิธีการยกเลิกบริการ NDID ธกสผ่านแอป A Mobile Plus สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาทุกท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากช่อง Cyber Channel ของเรานะครับ หลังจากที่ผมได้แนะนำวิธีการสมัครบริการ NDID ธกส จากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการยกเลิกบริการ NDID ธกสนะครับสำหรับท่านที่อยากจะยกเลิกนะครับ สามารถทำได้ง่ายๆ ผ่านแอป A Mobile Plus ธกสนะครับ เหมือนตอนที่เราสมัครครั้งแรกนั่นเองนะครับ โดยมีวิธีการไม่ซับซ้อนให้ทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราเปิดแอป A Mobile Plus นะครับ กดตรงที่บริการ NDID กรอกรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ เลือกเมนูยกเลิกลงทะเบียน NDID นะครับ กดปุ่มยกเลิกการลงทะเบียน NDID กรอกรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อยืนยันการยกเลิกบริการ NDID นะครับ ระบบแจ้งสถานะยืนยันการยกเลิกลงทะเบียน NDID สำเร็จนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการยกเลิกบริการ NDID นะครับ แต่ถ้าหากเราอยากจะเปลี่ยนใจ อยากจะสมัครใหม่อีกครั้งหนึ่งก็สามารถทำได้นะครับ โดยการสมัครบริการ NDID ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เหมือนที่เราทำตอนแรกนะครับ หากท่านยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบริการ NDID ก็ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามของท่านจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ